ใครเอาทีวีมาติดยานกู
เอาทีวี
มาติดยานกูเนี่ย
มันถ่ายนายก5 นาทีเหรอ
โอ้โหนะนายก
แย่แย่แย่ว่ะ
แย่แย่แย่นายก5
แย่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 เดี๋ยวก็โดนรวบมันหรอกเออ
เราไป
The hour of our next victory
ภารกิจกากๆเราดีกว่าหมดภารกิจกากๆเราดีกว่า
พี่โมดอย่าล้อบ่อยนะเดี๋ยวเจอพี่โมดแดนใหม่นะพี่โมดแดนแรกรับแดนแรกรับนะ
กลับไปสู้กับ AI กลับไปวิ่งที่สวนลุมของเราดีกว่าหมด เราไปวิ่งที่สวนลุมกันสองคนวะ
โอ้เออเมื่อกี้ รู้
นี่ นายมีฮาคิสังเกตการอนาคต
เตรียมพร้อมปล่อยตัว
รู้หมดแต่ตัวเองไม่มีเมียหาเมียไม่ได้เหมือนกันไม่รู้งง ไม่รู้มีทำไมฮาคิสังเกตอย่างเงี้ยนะ
แล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะออกไปปกป้องโลก กับภารกิจ
อะไรอยู่เขาเรียกอึบไม้อึบไม้ไม่เขาอึบไม้แทน
ไอ้นนท์แม่งไม่แถมจะฆ่านามิ
ขโมยจากร้านเกมปะเนี่ย ขโมยจากร้านเกมปะเนี่ย
ขโมยร้านเกม
ขโมยปะเนี่ย แถว รังสิตเขาบอกร้านเกมของหายบ่อยคุณหรือเปล่า
อำนาจในการยิง
ต้องเอามือป้องปากเลย
กระเป๋าเทคโนโลยี
ไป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 
ถึงที่
หมดเอาอันนี้ของกูก่อน ของมึงอย่าเพิ่งเรียกนะ
เอาไม่ทันแล้วเอานี่มาแล้ว
เอา
พี่นนท์ตีหน่อยวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูดาว
เนี่ย มันรอพี่โมด ใกล้จบแล้ว
ไปไปเราจะเคลียร์แม่ง ให้หมดเนี่ย
ตกเฉียงใต้
12 นาที
200 เมตร
รีบทำลายอะไรไม่รู้5 อันอ่ะ
พอ จบแล้วเล่นดอทพอดีไหม
พี่เหนือผมอยากดูพี่เหนือผมอยากดูพี่เหนือว่ายน้ำข้ามฝั่งให้ดูหน่อย
ที่ไหน
ผมตายในน้ำอ่ะ
พี่เหนือว่ายน้ำให้ดูหน่อยเนี่ยว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ที่ไหนอ๋อฝั่งอ๋อไม่ได้ไม่ได้ว่ายไม่ได้
เหรอเป็น Helldiver แท้ๆอย่างว่าเราไม่ใช่ water diver นะ
ชุดเราหนักเฮ้ยมันให้ทำลายรถถังไว้5 ลำโคตรเจอรถถังแล้วหนึ่งอัน
ไอตัวแสบตกเฉียงใต้50 เมตร
ได้เดี๋ยวไล่ให้มัน
ปืนไม่มีลูกแล้ว
บึ้มไหม
พี่โดแล้ว
ไม่ใช่วะมันให้ทำลายอะไรวะ5 อันเนี่ยอะไรวะ
ให้ทำลายหรอให้ทำลายนี่แหละให้ทำลายไอ้
บ้านเหรอ
โรงงานอ่ะ
หมดเรียกมาดิ
เยอะมาก
คาถาเชิญป้อมปืนพิฆาต
แต่ก็พื้น มันเป็นไรไหม
ต้องการป้อมปืนสนับสนุน
หมดยิง ไม่เข้าหมดยิงไหม
ได้พื้นอ่ะจะได้พื้นอ่ะจะได้พื้น
บึ้มไหมหมด
ไอเดีย
ก็รู้ดิ พี่เหนือเขาตัดหน้าขับรถเขาตัดหน้า มอไซค์นะ
ยิง
เข้ามาทางผิดหรือว่า
สวยเข้ารู้วะ
เข้า เนี่ยเดี๋ยวคนละกระบอกคนละกระบอก
เรียกมาเรียกมา
ไว้ว่าพันเหตุการณ์จริง แล้วแฟนบ้างไงบ้างแฟนเห็นโดนลงแฟนว่า
รถถัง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 
ดูแลไปตามสภาพ
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอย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 
โอเคโอเค
500 500โล500โลถอย
ไปแล้ว
แล้วพี่อยาก
เอารถถังมาเอารถถังมา
ปืนไม่มีลูกแล้ว
ระเบิดรถถังระเบิดรถถังระเบิดรถถังระเบิด
คุณอยู่ในระยะของยุทธภัณฑ์โปรดตรวจสอบตำแหน่งของคุณด้วย
ไม่ได้แหกผมแหกตูดผมคุณโดผมก็นั่งเงียบผมเนี่ยผมไม่ได้แหก
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อันตรายคุณกำลังอยู่ในระยะ
mark หน่อย mark เลย
ใหญ่ของศัตรู
มันให้ทำลายอะไรวะตอนนี้อ๋อทำลายรังนั่นแหละนะ ตอนนี้ทำลายไปแล้ว2เหลือ3
แล้วคุณเล่นแบบแล้วคุณเล่นเอ้า
Terminal ให้ฉันจัดการเอง
อันตรายคุณกำลังอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของ
นครคุณนักสิงคุณนคร
งานตัว
นางงามตัวช้า
เจอจานดาวเทียมว่ะโคตรเฟี้ยวเลย บอสมึงมี mortar ด้วยเหรอ
ไม่มี
บอสยิง bomb ยัง
อันตรายคุณกำลังอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของศัตรู
ยิง bomb ยังกูเรียกนะ
เรียกอะไรเรียก
ต้องใช้อาวุธพิเศษสำหรับภารกิจนี้
ไปครับพี่
ชิบหายแล้วแม็กหมด
อันตราย
นี่ผมไปลงให้รอดนะครับพวกพี่โม่ไอ้เหี้ยข้างในเรียกไม่ได้จริงข้างใน เรียกไม่ได้จริง
เป็นเลยไม่ต้องหมุนเลย
ประชาธิปไตยให้แล้ว
อยากเล่นเกมผีบ้างอะพี่
อยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของศัตรู
ไปไปไป
พี่เหนือมีเขาบอกว่าอยากให้พี่เหนือเล่นเกมผีจังเลยครับ
เกมอะไรครับ
ไม่เหลือ magazine แล้ว
ไม่รู้นะ
เปลี่ยน magazine
สนุกดี เดี๋ยว donate ต้อง donate ป่ะ
คุณกำลังอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของศัตรู
อ๋อมันยิง มีศัตรูที่มันยิง missile mortar มาเว้ยกูก็ว่ามันตกใกล้ๆเราตลอด
ฐานด่านหน้าข้าศึกถูกเก็บกวาดเรียบร้อย อันตรายคุณกับตราเจนสำคัญประจำภารกิจสามารถใช้งานได้แล้ว
Hellbomb เรียก Hellbomb อ่ะ
กำลังเรียกระเบิด Hellbomb ทำการเรียกอาวุธสนับสนุน ต้องการป้อมรักษาการด่วนเลย
ส่งป้อม
ฉันจัดการคอมพิวเตอร์ส่วนกลางให้
เรียก Hellbomb แล้ว
ระเบิด Hellbomb ทำงานแล้วรีบออกไปจากที่นี่เร็ว
ออกจากนี้
อันตรายคุณกำลังอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของศัตรู
บึ้มซะ เดี๋ยวมันมี2อันเหรอวะ
ไม่ระเบิดสักอันเลยคุณเหนือ
มันระเบิดไปอันนึงเหลือลูกเหลือปืนนั้นเห็นไหม1/2เห็นไหม
หรอ
อันตรายคุณกำลังอยู่ในระยะการยิงปืนใหญ่ของศัตรู
ที่ไปลบมาแล้วนะจากใต้ดิน จากในใต้ โหดอยู่อ่ะมันแต่ก็บั๊กด้วยแม่งเรียกว่าต้องเกาะกลุ่มแล้วต้องไปเป็นกลุ่ม แล้วมีทุกสปีชีส์อ่ะ ในหลุมอ่ะ มันมีทุกสปีชีส์จริง
หลายสปีชีส์เลย
ฉันต้องใช้ระเบิด Hellbomb เสบียงมาแล้วพักพวก ฉันจะป้อนข้อมูลระบบเอง ระเบิดเฮลบอมทำงาน
มันยิงเข้าแบบมันลูกกระตามันนะพี่
ไอ้เหี้ยมันไฟเผาเลย
ผม
มึงตายแซ่
เสริม
ชุบดิชุบดิชุบดิ
แล้ว
อะไรนะ
มึงรีบตายแซ่
ถ้าคุมไม่มีประโยชน์หรอกถ้าคุมไม่มีประโยชน์แน่นอน แต่ของเจรังที่เหนือแต่ของเจรังที่เหนือดีอยู่นะมัน แม่งเหมือนบิงอ่ะออกบิงอ่ะพี่โดเหมือนออกบิงอ่ะวาร์ปได้ปึ๊บ
เก็บรวบรวมตัวอย่างหายาก
โอ้ย แล้วไปโรงงานอีกโรงงานนึงจบแล้วเนี่ย งานวันนี้
โรงงานไม่เท่าภารกิจย่อยหรอกภารกิจย่อยก่อน
เหลือเวลาแค่5 นาทีขอย้ำเหลือแค่5 นาที
มันจะระเบิดแล้ว
โรงงานอะตอมฐานที่มั่นอตมทเป็นเศษเหล็กไปแล้ว
สุดยอด ว่าปิดโรงงานไปแล้ว
มาพิกัดตะวันตก100 เมตร ยานลำเลียงหุ่น
เน้นปากสู้ไว้ตอนนี้เน้นปากสู้
ไม่เหลือแมกกาซีนแล้ว
ชอบอ่ะ โอ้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 
อิสระ
ไม่บึ้มง่ายๆก็ด้วย
ได้ตัวอย่างหายากมาแล้ว ก็มาสิวะเข้ามาเลย
จริงมันต้องไปยิงตรงข้างหลังมัน ที่ยานมันจะมีคล้ายๆเป็นสแกนระบายความร้อนยิงได้แต่
ระบุพิกัดทางใต้200 เมตร เก็บรวบรวมตัวอย่างหายาก
โอ้โหครับ โอ้โห
โอ้โอ้อะไรวะ
ไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้ว
โง่ไม่ข่าว โง่ไม่ข่าววงล้อมเลย
มันเว้ย
ไปโง่ไปแล้ว
ไม่เหลือ magazine แล้ว
ผมไม่แหละ
กระสุนหมดว่ะ
เสบียงมาแล้วสาว
นี่ไงเรากลับบ้านหมดเลย มาโรงงานอันนึง ปิดเร็วโรงงานนั้นก็จบแล้วปิดโรงงานนั้นก็จบแล้ว
โรงงานนั้นอยู่ไหนวะ
ๆมา ตำแหน่งช่างมัน
อยู่บนหัวที่เหนือเนี่ย
อยู่หัวกูเหรอ
อยู่ในฝั่งหัวที่
แม็กสุดท้าย
อยู่บนเนี่ยหน้าผาอยู่บน
อ๋อนี่ไง
จบแล้ว
อิสรภาพทรงมีชัย ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปจุดถอนกำลังได้แล้ว
ถอนกำลังถอนกำลัง
ปืนไม่มีลูกแล้ว
ถอนกำลังถอนกำลังถอนกำลัง
ต้องใช้อาวุธขั้นสูงแบบบ้มบ้ม
โอ๊ย
สี่
ชิบหายแล้วแม็กหมด
คนกำลังรอโดดเนี่ยโง่อยู่ในจบแล้วนะครับจบแล้วนะ
ไม่เหลือ magazine แล้ว
โอ้ทั้งหมด สุดไหนเนี่ย
ฉัน
ชนะไหมครับ
โดนครับ
ผมเห็น AP กันอยู่
ทางไหนวะทางไหนวะกลับกลับกลับ
กลับมานอนนอนกลับ
ว่าเสรีภาพมาถูกปากแกไหมวะ
กำลังกลับไหม กำลังกลับไปดอนจันทร์ใจเย็นๆโมดกำลังกลัวลังเอาโมดไปส่งทุกคนใจเย็น
ว้าวระเบิด
เล่นกว่าไม่ได้เล่น
เอาโมดไป
เล่นเล่นแก่หมด
ไม่ได้เล่นทำงาน
แล้ววันไหนวันก่อนเหรอ
กำลังโมดไปส่งกำลังโมดไปส่ง
เห็นเล่น AP กับไอ้โมดอ่ะ
อ๋อเออผมเล่นอันนั้นอ่ะโอ้โห เช็คกันนะที่ผมเล่นเช็คแล้วผมแบกทั้งทีม
เปิดใช้งาน jump pack
แต่ทำไมโมดตบโดนทำไม
เฮ้ยโทษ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 
ถามไอ้โม่ดิไอ้สามตัว
เฮียทั้งทีมเลย
กำลังเรียกป้อมปืนอัตโนมัติ
จะได้เจอสภาพแพ้ในแรง
ป้อมปืนอัตโน
ไม่ถ้านนเล่นเมืองทองก็คือมึงก็แพ้ไปแล้ว
มัติ เหลือเวลาแค่1 นาทีก่อนที่ยานเดสตรอยเออร์จะออกจากพื้นที่
นนมันเก่งเกาะไข่ที่มันเกาะแน่น
ใจเย็นนี่พี่เหนือไรอยู่คุณอุ้ย
คาถานเชิญป้อมปืนพิฆาต
แย่
เออใส่ลงใส่ร้ายนคร สุภาพเพียร
ร้องขอกระเป๋าเทค
ทำการปล่อยอุปกรณ์เสริมไปยัง
มีนี่เหรอวะ
ตรงนี้มี outpost หุ่นยนต์
โรงงานมาปิดให้หมดเลยครับพี่โมด
โรงงาน
ฉันต้องใช้อาวุธสนับสนุน
พี่โมดไป พี่เท่กระโดดบนไฟ
เล่นแข่งมีเพื่อการ
โอ้ยกระเด็นสัตว์เลย
พี่โมด
โอ้ยโดนยิง
เหมือนไม่ลงเลยพี่โมด
ไม่ลง
ไม่ลงพลาดเลย
ไม่โดนอะไรเลย
นี่ระเบิด โอ้โหพี่วด ถอนตัววดไม่ทันวะพี่
โอ้ยโดนอะไรวะ โอ้ยระเบิด มด sample โคตรเยอะเลย7 อัน
ยาน destroyer กำลังทำการออกจากวงโคจรต่ำแล้วกำลังส่งยานถอนตัวฉุกเฉินไป
สนใจว่าล่ะหนุ่มอยากเป็นพลทหารอยากเป็นพลทหารมันเราวะล่ะ
ได้เวลารับ
กระสุนหมด
ไอ้สัตว์ถัง
จัดไปเลย
ชุบไม่ได้ด้วยมด
นอนวิ่งไอ้นอนวิ่ง
จบแล้วนี่รักพี่จอย
ชี้อ่ะเอา sample ก่อน
คิดว่าจะถึงบ้านไหมพี่
อุ้ยสัตว์ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
กำลังจะไปถึงในอีก1 นาที 30 วินาที
โอ้ยไอ้เหี้ย อะไรยิงกูวะ
ปืนใหญ่ไงแม่นอยู่ปืนใหญ่แม่นอยู่นะถ้าไม่ทำลายป้อมปืน
โอ้ยเหี้ยเลย
ไปเลย
ลังใหญ่ลังเดียวเลยตรงนี้ลังเดียวปัญหาอยู่
ประดับเจ็ดชั้นยศ
ระดับจะจัน
จากเพลิคอนวัน Helldiver อยู่นอกบริเวณจุดถอนตัวยกเลิกการลงจอด
แต่ภารกิจสำเร็จนะ
ภารกิจสำเร็จ
ทุกคนไม่ได้กลับบ้าน ทุกคนไม่ได้กลับบ้านทิ้งศพไปที่นั่น
ไม่แต่เขาก็มากู้ศพไปเราไปเผา เดี๋ยวมันก็โคลนร่างใหม่เราขึ้นมา ภารกิจ7ชั้นยศ
ผม
เห็นไหม
ผมเห็นในยานผมมันมีแต่คนดำทำงานนะไม่รู้ยานผมงานทุกยานคุณเป็นไหม ยานผมมีแต่คนดำทำงานงงมากเลย ไม่ได้เหยียดแต่สงสัยว่ายานว่าคุณมันมีแต่คนผิวสีหรือเปล่ายานพวกคุณ
มาดอนมาดอนมาดอนมา
ไปลักกี้ทุกคนสวัสดีครับ